บาร์โฮสธุรกิจระดับพันล้าน อาชีพที่กำลังถูกสปอตไลท์ส่องอีกครั้ง เมื่อดีเจชื่อดังเจ้าแม่บาร์โฮสเมืองไทยอย่างดีเจต้นหอม-ศกุนตลา เทียนไพโรจน์ออกมาควักเงินกว่า 7 หลักลงทุนเปิดกิจการบาร์โฮสของตัวเอง จนกลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่สื่อกำลังให้ความสนใจ จากก่อนหน้านี้ที่ต้นหอมเคยเสพความสุขจากธุรกิจนี้ในฐานะลูกค้ามาก่อน จนตอนนี้ได้เป็นหุ้นส่วนในธุรกิจถึง 5 สาขาเข้าไปแล้ว
ทำในสิ่งที่เรารักไม่มีอะไรหรอก แต่ก่อนนะเราเริ่มจากการไปถ่ายรายการ แล้วก็หลังๆเนี่ยคนรู้สึกว่าเวลาอยากไปเที่ยวอ่ะก็จะบอกพาไปหน่อย พาไปเปิดโลกหน่อยไอเราไปบ่อยๆ มันก็อินเนาะมันเริ่มเข้าใจ get feel การทำงานที่นี่ แล้วเราก็รู้สึกว่ารักสิ่งนี้จังเลยพอเหยียบเข้าไปแล้วมันมีความสุขมันมีความสุขนะ มันสนุกไปดูแลในส่วนของบาร์ entertain ไม่ได้เยอะอะไรมาก หลังจากที่ตัดสินใจก็ไป 5 สาขาแล้ว สาขาล่าสุดจะเปิดที่พัทยาพัทยาจะฮือฮาค่ะ
บาร์โฮสเป็นที่รู้จักกันในภาพจำของธุรกิจคลายเหงาสำหรับสาวๆที่ต้องการหนุ่มหล่อคารมดี มานั่งดื่มนั่ง drink คอยพูดคุยเคียงข้างเป็นเพื่อน หรือสร้างความบันเทิงให้แก่ลูกค้าสำหรับผู้มีเงินพร้อมเปย์ในการซื้อความสุขให้ตัวเอง และจริงๆแล้วที่เที่ยวแนวเอาใจสายเปย์แบบนี้มีมานานแล้วในไทย หลายครั้งที่เหล่าคนดังออกมาเปิดปากเล่าประสบการณ์ความสำราญจากการไปเที่ยวบาร์โฮสซึ่งในบ้านเรายังถือเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างเฉพาะกลุ่ม ออกแนวร้านลับบาร์ลับมากกว่า ซึ่งถ้าเทียบกับประเทศต้นตำรับผู้ให้กำเนิดบาร์โฮสอย่างญี่ปุ่นแล้ว เรียกได้ว่าต่างกันลิบลับ เพราะที่นั่นธุรกิจแนวนี้ไม่ใช่มุมลับๆ แถมยังบูมมากๆถึงขั้นมีวัฒนธรรมโฆษณา โปรโมทธุรกิจแต่ละสาขากันแบบจริงจัง โดยการขึ้นป้าย LED ตามถนนกันครึกโครม โดยเฉพาะย่านสถานเริงรมย์อย่างคาบูกิโจ ที่มีบาร์โฮสกระจุกตัวอยู่กว่า 200 แห่ง แถมเม็ดเงินที่มาจากธุรกิจนี้เพียงธุรกิจเดียวก็พุ่งสูงถึงปีละ 770 ล้าน ไปจนถึง 7,000 ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นธุรกิจสุดฮอตอาชีพสุดฮิตในญี่ปุ่นจริงๆ คิดดูว่าถึงขนาดมีโรงเรียนสอนบาร์โฮสผุดขึ้นมาให้เรียนอย่างจริงจัง เพื่อให้คนที่สนใจได้ใช้อาชีพนี้เลี้ยงตัวเองได้อย่างเหมาะสม หลายคนอาจจะสงสัยว่าอะไรที่ทำให้บาร์โฮสเป็นที่นิยมและสร้างเงินได้ขนาดนั้น เกี่ยวกับเรื่องนี้เสรีโรชยพร หรือโรจิเซนเซ อินฟลูเอนเซอร์ดังจากช่องโรจิเซนเซ ผู้เชี่ยวชาญด้านสังคมและวัฒนธรรมญี่ปุ่น ช่วยวิเคราะห์เทียบประเทศต้นตำรับอย่างญี่ปุ่น กับเม็ดเงินที่สะพัดในธุรกิจนี้อย่างมหาศาล และความเป็นไปได้ที่ไทยจะประสบความสำเร็จตามรอย ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ญี่ปุ่นมีแค่ธุรกิจประเภทที่เรียกว่าโฮสเตสบาร์เป็นบาร์ที่เหล่าสาวๆจะมานั่งดื่มกับลูกค้าผู้ชาย หรือถ้าเทียบให้ใกล้เคียงในบ้านเราก็คือลาวนั่นเอง และพอถึงช่วงปี 1960 บาร์แบบนี้ก็เริ่มขยายกลุ่มไปที่ฐานลูกค้าผู้หญิง จนทำให้มีโฮสเตสบาร์เวอร์ชั่นผู้ชายขึ้นมา แถมยังฮิตจนกลายเป็นกระแสในยุค 90 พอกระแสมันจุดติด ธุรกิจนี้ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งในวัฒนธรรม และเป็นภาพจำของชาวญี่ปุ่นอย่างที่เห็นกันจนชินตาทุกวันนี้ ว่าที่คาบูกิโจอัดแน่นไปด้วยบาร์โฮสและโฮสเตสบาร์ที่เรียงรายรอต้อนรับลูกค้าขนาดไหน คือละล้านเยนคือจำนวนเงินที่โฮสบาร์เด็กหนุ่มผู้ให้บริการลูกค้าตัวท็อปทำได้ นี่ยังไม่รวมกำไรมหาศาลที่เจ้าของบาร์โฮสทำได้ โดยการชาร์จค่าเหล้าค่าเบียร์ถึง 10-12 เท่าจากราคาปกติ
ในฝั่งของต้นทุน นี่คือแทบไม่มีเลยเพราะทั้งหมดก็เป็นค่าแรงเฉยๆค่าแรงของ host ที่เขาก็หักกับร้านมันเป็นธุรกิจที่แบบเงินดีมากก็อย่าง host ที่ดังๆในญี่ปุ่นคืนละล้านเยนแล้วก็บอกว่าทุกเดือนตาม host บาร์ต่างๆเขาก็จะจัดลำดับคนไหนขายดีสุดคนไหนยิ่งขายดีทำให้เป็นที่ต้องการยิ่งขายยิ่งดีเข้าไปใหญ่
อีกมุมน่าสนใจกูรูวัฒนธรรมญี่ปุ่นบอกว่าอาชีพบาร์โฮสก็มีมุมน่ากลัวซุกซ่อนอยู่ เพราะเป้าหมายของบาร์โฮสคือทำให้ลูกค้าติดใจ จนอยากกลับมาเรื่อยๆ เพราะยิ่งทำให้ลูกค้ารู้สึกดีมากแค่ไหน ก็ยิ่งจะนำมาซึ่งการใช้เงินที่มากขึ้น จนกลายเป็นว่าสาวๆหลายคนหลงเสน่ห์ถึงกับยอมติดหนี้เพื่อมาเปย์บาร์โฮสยืนยันได้จากสื่อของ The Japan Times ที่เคยนำเสนอข่าว ว่ามีลูกค้าสาวรายหนึ่งยอมเป็นหนี้ถึง 1.6 ล้านเยน หรือราวๆ 300,000 กว่าบาทเพื่อมาเปย์เลยทีเดียวส่วนเหตุผลที่ทำให้สาวๆแดนปลาดิบหลายคนหลงไหลในตัวหนุ่มๆบาร์โฮสน่าจะเป็นเพราะวิธีการปฏิบัติต่อลูกค้าที่ญี่ปุ่น ซึ่งค่อนข้างแตกต่างจากในไทย บาร์โฮสไทยจะเน้นให้ความบันเทิง ส่วนบาร์โฮสญี่ปุ่นจะเน้นเรื่องศิลปะการสื่อสาร โดยเฉพาะการฟังและสังเกตไม่ใช่แค่ให้ความบันเทิงอย่างเดียว จนกลายเป็นว่าสาวๆที่ชอบมาหาหนุ่มๆพวกนี้ เพราะต้องการความสบายใจจากการได้มานั่งระบายความทุกข์ของตัวเองแล้วให้หนุ่มๆนักบริการทำหน้าที่เป็นเพื่อนคลายทุกข์คอยรับฟัง ให้คำปรึกษาทุกปัญหาชีวิต ผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมญี่ปุ่นยังวิเคราะห์อีกว่า เป็นเพราะสังคมแห่งความเหงา เลยทำให้บาร์โฮสญี่ปุ่นเป็นที่นิยมและยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ ด้วยแรงผลักหลักๆจากความเครียดของสังคม ยิ่งเมืองไหนผลักให้ผู้คนเหงามากเท่าไหร่ พวกเขาจะยิ่งโหยหาที่พึ่งทางใจ คนที่คอยเยียวยาหัวใจ แม้อาจต้องแลกกับการจ่ายหนักขนาดไหนก็ตาม อีกปัจจัยที่ผลักให้มีลูกค้าสาวๆเต็มใจเข้าใช้บริการ ถ้ามองจากวัฒนธรรมญี่ปุ่น ก็เป็นเพราะยุคปัจจุบันที่ผู้ชายจำนวนไม่น้อย เลิกยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงในด้านความสัมพันธ์ไปแล้ว เพราะพวกเขาหาความสุขให้ตัวเองได้ จากการเสพสื่ออย่าง AV ที่มีมากมายในประเทศ ส่วนผู้ชายอีกกลุ่มที่เหลือก็เป็นประเภทยึดติดกับค่านิยมแบบเก่าของญี่ปุ่น มองว่าผู้หญิงต้องเป็นแม่ศรีเรือน จนเต็มไปด้วยแรงกดบนบ่าที่ฝ่ายหญิงต้องแบกรับ สุดท้ายผู้หญิงเลยมองว่าการเปิดใจสานสัมพันธ์กับผู้ชายสักคนเป็นเรื่องยาก จนขอพาตัวเองไปสู่ความสุขที่ไม่ต้องผูกมัด แค่แลกเปลี่ยนด้วยเงินก็พอแล้ว เทียบกับไทยแล้ว ญี่ปุ่นถือว่าเป็นประเทศที่ยอมรับสภาพมนุษย์ได้มากกว่า เห็นได้จากธุรกิจเซ็กทอยเหล้าเบียร์หรือสถานบันเทิงที่มีความหลากหลายและเปิดกว้าง
ผมว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ยอมรับสภาพมนุษย์มากกว่าคนไทยเขายอมรับว่ามนุษย์มีกิเลสเขายอมรับว่ามนุษย์มีความต้องการเขาไม่มาบอกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งไม่ดีเพราะว่ามันเป็นความเป็นมนุษย์ของญี่ปุ่นมันจะเป็นประเด็นที่ว่าทำอะไรก็ได้ครับชีวิตของใครชีวิตของมันแต่ว่าห้ามทำให้สังคมเดือดร้อนห้ามทำให้คนอื่นเดือดร้อนนั่นเป็นประเด็นหลักมากกว่า
มองย้อนกลับมาที่ไทยผ่านกระแสบาร์โฮสกูรูวัฒนธรรมญี่ปุ่นรายเดิมมองว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งธุรกิจแนวนี้ในเมืองไทยอาจเป็นที่นิยมได้อย่างญี่ปุ่นก็ได้ โดยเฉพาะในเมืองที่ผลักให้ผู้คนเหงามากขึ้นผูกพันกันน้อยลง และสานสัมพันธ์กันยากขึ้น อีกหนึ่งเสียงช่วยยืนยันว่าบาร์โฮสไทยก็ฮอตฮิตและมีรายได้ไม่ธรรมดาเหมือนกัน คือคำให้สัมภาษณ์จากแบงค์ชาเล่จารุวัฒน์หานชัยพาหนุ่มบาร์โฮสตัวท็อปผู้ทำเงินล้านจากการถูกเปย์ได้ภายในคืนเดียวแถมยังมีสาวๆเปย์โดยการซื้อรถเบนซ์ให้ในมูลค่าถึง 3 ล้านกว่าบาทเลยทีเดียว
รอบแรกขึ้นไป1,500 ดื่มครับ รอบที่ 2 ก็ขึ้นไปอีก 1,345 ดื่ม ดื่มละ 370 จริงๆมันมีมานานแล้วครับ มีรุ่นพี่ที่ได้แบบนี้ครับหลายคนแล้ว แต่ว่ายุคก่อนยังไม่มี TikTok ยังไม่มีโซเชียลขนาดนี้ ชาวเน็ตหรือว่าคนที่เขาไม่เคยได้มาสัมผัสในวงการแบบนี้ครับเขาอาจจะแบบมองว่ามันแบบว่าแปลก แต่ถ้าเป็นคนที่เที่ยวคนที่อยู่ในวงการนี้ครับเขาจะรู้เลยว่าเป็นเรื่องปกติมาก